ตราด FC เดินทางไปแข่งขันแล้วกับทีม ไทยฮอนด้า ที่สนามเจ้าคุณทหารลาดกระบังกรุงเทพมหานครแฟนคลับตามเชียร์กว่า 500 คนหวังเก็บ 3 แต้มฝากชาวตราดครับ เวลา 8 นาฬิกาเช้าวันนี้ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 หน้าศาลากลางจังหวัดตราดนักเตะทีมตราด FC และกองเชียร์จำนวนกว่า 500 คน พากันมาไหว้พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 เพื่อความเป็นสิริมงคล และขึ้นรถบัสเดินทางพาทีมไปทำการแข่งขันฟุตบอลลีกดิวิชั่น 2 รอบ 12 ทีมสุดท้ายที่สนามลาดกระบังกรุงเทพมหานคร จากการนำของนายคมสันพุทธโอวาทประธานสโมสรตราด FC สตาฟผู้ฝึกสอนและคณะกรรมการบริหารสโมสรนักเตะและทีมกองเชียร์ตราด FC นายถาวรไกลลบประธานกองเชียร์ตราด FC ในฐานะผู้รับผิดชอบกองเชียร์บอกว่าทีมกองเชียร์ตราด FC พร้อมเชียร์และเชียร์กว่า 500 ชีวิตร่วมใจไปเชียร์นักเตะถึงขอบสนามหวังว่าทีมตราด FC จะเก็บ 3 แต้มกลับบ้านได้เนื่องจากมั่นใจในกำลังใจของนักเตะที่เกินร้อยและอบอุ่นใจกับกองเชียร์คับคั่ง
แข่งกับไทยฮอนด้านะครับในรอบแชมเปี้ยนลีกแมตช์ที่2นะครับ ที่สนามราชภัฏ เจ้าคุณทหารนะครับที่แถวลาดกระบังนะฮะกองเชียร์ก็น่าจะอยู่ประมาณ 700-800 ถึง 1,000 คนนะครับ
ความ มั่นใจกับกองเชียร์ที่จะไปคราวนี้
ครับมั่นใจครับเพราะกองเชียร์เราถือว่าเรากองเชียร์เราแน่นหนาดีครับตอนนี้เราเป็นกองเชียร์ที่ติดอันดับ ต้นๆของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นดิวิชั่นไหนนะครับตอนของเราติดอันดับอยู่ต้นๆครับ ก็หวังว่าชาวตราดนะครับผมผลจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับเพราะฟุตบอลลูกมันกลมนะครับ แต่เราก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดเชียร์ให้ดีที่สุดนักบอลทุกคนผมก็คิดว่าเขาก็คงมีความตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ เราก็พยายามครับที่จะเอาชัยชนะมาฝากชาวตราดนะครับ
ขณะนายคมสันพุทธโอวาทประธานสโมสรตราด FC บอกว่าแม้ทีมตราด FC จะเป็นรองด้านทีมเยือน แต่มั่นใจว่าตราด FC น่าจะทำได้บอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้สตาฟโค้ชทำการบ้านมาอย่างดีมั่นใจเก็บ3แต้มกลับตราดได้อย่างไรก็ตามขอให้แฟนคลับชาวตราดติดตามผลงานและเป็นกำลังใจให้ทีมตราด FC ต่อไป
หัวหน้าสตาฟก็ มั่นใจครับครับในส่วนของทีมตราด FC ครับ
เราทีมเขาผ่านมากี่แมตช์แล้วมันแมตช์เดียวเหมือนกัน
อ๋อเขาแข่งมาแมตช์เดียวเหมือนกันนะ
ผลเป็นไงบ้างฮะ
เขาชนะอยู่ 2-0 นะศรีสะเกษนะครับ
อ๋อชนะศรีเกษ 2-0วันนี้เราก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันเนาะ
ครับ ก็ อย่างที่เรียนว่าฟุตบอล เข้ามารอบแชมเปี้ยนลีกก็มันดีดีทุกทีมครับ
แต่น่าจะผ่านได้เพราะว่าต่างแชมป์ภาคใต้เราก็เป็นรองเขาค่อนข้างเยอะแต่เราสามารถถล่มเขาได้ทั้ง 3-0 เนี่ย
ก็ฟุตบอลก็อย่าไปประมาทมันนะฮะครับก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ขณะรายงานข่าวเวลา 17 นาฬิกาจบการแข่งขันครึ่งเวลาแรกทีมตราด FC นำทีมสโมสรไทยฮอนด้า1-0 จากการยิงของ เรมอนผู้เล่นหมายเลข 40 ในนาทีที่ 4 ส่วนครึ่งเวลาหลังผู้เล่นหมายเลข 2 รัฐพรแซ่ตันยิงได้เป็นประตูที่ 2 ในนาทีที่ 40 และถัดมาอีก 2 นาที นาทีที่ 12 ผู้เล่นหมายเลข 35 ฉัตรนัยจุมผาเป็นผู้ยิงประตูที่ 3 ได้จบการแข่งขันทีมตราด FC ชนะทีมไทยฮอนด้าไป 3-0 ครับ